วัยน่ารักนะครับ จะมาเจาะเสริมรูปสะดือนะครับเนี่ยครับน้องสองคนเนี่ยครับ เนี่ยสอบถามน้องเขาดูหน่อยครับ นี่น้องอะไรนะครับ
ออนค่ะ
นี่น้องอะไรนะครับ
เนค่ะ
จะมาเจาะสะดือเนาะคนไหนจะเจาะสะดือครับ
หนูหนู
คนนี้นะครับ จะเจาะสะดือครับ น้องน้องอะไรนะ
คอคอสวยแล้วค่ะ
น้องอะไรนะ
เน
ครับ ผมจะมาเจาะสะดือเนาะอันนี้เพื่อนเขานะครับ
นี่หนูเจาะจากจมูก
น่ารัก ครับผมน่ารักทั้งสองคนเลยครับ สอบถามน้องเขาหน่อยทำไมถึงอยากเจาะสะดือคนสวย
หนูก็ไม่รู้หนูอยากเจาะหนูเห็นเขาเจาะแล้วสวย
หนู
หนูอยากสวย
หนูอยากสวยนะครับ มาดูกันครับ น้องเขาจะสวยไหมครับ เจาะสะดือนะครับ สาววัยใสอยู่แล้วครับวัยน่ารักของเราเลยครับนะ มาพร้อมกันนะครับ นี่กำลังใจเขานะครับ มาดูกันครับวัยน่ารักเจาะสะดือจะเป็นยังไงจะออกมาสวยไหม ครับโอเค
ไม่สามีอย่างนี้
มาดูกันครับ น้องเขาเจาะครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกเลย อ่ะพร้อมเนาะพร้อมครับโอเค เจาะทำความสะอาดให้น้องเขาก่อนนะครับ โอเคนะครับ น้องมีมีกำลังใจมาด้วยนะครับจับไว้แน่นเลยครับน้องเขาเนี่ย มาด้วยกันสองคนนะครับวัยใสเรา โอเคเนาะ พร้อมนะครับ นิ่งนะจ๊ะไม่ต้องเกรงไม่ต้องอะไรนะครับปล่อยท้องลงให้หมดนะจ๊ะ นิดนึงนะครับหนึ่งสอง โอเคเสร็จแล้วครับแค่นี้ครับ ชิวเลยครับน้องเขา โอเคไหวใช่ไหมครับ ไหวสบายสบายเลยครับน้องเขา ลายผีเสื้อนะครับน้องเขาใส่ ยังไงบ้างรู้สึก
จี๊ดตอนจิ้มตอนแรกค่ะ
นิดเดียวเนาะ
ตอนนี้โอเคแล้ว
โอเคแล้วสบายสบายเลยน้อง แป๊บนึงนะครับมาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าสวยแค่ไหนครับ เนี่ยครับ น้องเขาเสร็จแล้วครับ ลงตัวเลยครับสวยงามเลยครับ น่ารักเลยครับน้องเขาเลือกผีเสื้อ เหมือนน้องเขาเลยครับมาเดินเข้ามามาดูหน้าตาน้องเขาหน่อยเป็นไงบ้างครับสอบถามน้องเขาหน่อย
ไม่เจ็บค่ะ
ความรู้สึก
จี๊ดตอนแรก
ที่ตอนแรกนะครับนิดเดียว
ตอนนี้ชิล
ตอนนี้น้องเขาชิลมากเลยเขาบอกโอเคครับขอบคุณน้องอะไรนะครับ
นี่ค่ะ
น้องเนมากๆครับที่วางใจใช้บริการครับโอเคครับขอบคุณครับผม